คือเธอเชื่อว่าพ่อเธอทำได้ทุกเรื่องที่พ่อต้องการ ไม่มีอะไรใน โลกนี้ที่พ่อเธอทำไม่ได้ งั้นความมั่นใจของเธอก็อาจจะมาจาก เธอเชื่อฝีมือพ่อเธอ
ครับ
เธอเชื่อบารมีพ่อเธอ ว่าพ่อเธอจะทำอะไรก็ได้อย่างใจ
อืม
นะคะ ในขณะเดียวกัน การที่เธออยู่กับพ่อเธอมานาน เธอน่าจะรู้ ว่า ความเชื่อของพ่อเธอที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง
อืม
คำพูดของโบราณที่บอกว่า มีเงินจ้างผีโม่แป้งได้ มันน่าจะเป็นจริง
อืม
นะคะ เพราะเวลาพ่อเธอเสนอถุงขนมเนี่ย มันไม่น้อยนะ
โอ้
เอาอย่างข่าวลือรอบนี้เป็นไง
โอ้โหกี่กิโลอาจารย์อืม
ข่าวลือรอบนี้บอกว่าหนักตั้ง 500กิโล ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวลือหรือเป็นข่าวจริง
ครับ
แต่เธอมั่นใจว่า DNA ของพ่อเธอคือเชื่อว่า เงินซื้อได้ทุกอย่าง และเชื่อว่า มีคนยินดี เป็นผีโม่แป้ง และเธอเชื่อว่า พ่อเธอต้องหาผีเจอ
<laughs>
แล้วก็พร้อมจะไปเสนอ ว่าจ้างให้ช่วยโม่แป้งให้
<chuckles>
แล้วยอดที่เสนอนั้นเนี่ย มันก็น่าจะสูงพอที่ทำให้ผีทั้งหลาย พร้อมจะโม่ให้
อืม
ไม่ว่าการโม่ครั้งนั้นจะผิดศีลธรรมจริยธรรมมันจะเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีทำลายชื่อเสียงยามแก่ยามเฒ่า ตัวเลขมันสูงไปหรือเปล่า
ครับ
เธอจึงมีความเชื่อมั่น
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้พี่วิเคราะห์ได้ว่าทำไมเธอถึงมั่นใจ
อืม
มั่นใจที่พูดกับเหล่าบรรดาข้าทาสบริวารว่าศุกร์นี้จะกลับเข้ามาทำงาน
อืม
โต้งเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เราต้องคุยกันบ่ายๆแก่ๆหน่อยนะคะ
ได้ครับอาจารย์
เพราะถ้าคุยกันยามเช้าเราจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความมั่นใจของเธอนั้นเนี่ย
<chuckles>
มันเป็นจริงตามที่เธอมั่นใจหรือเปล่า
ครับ
นะคะ แต่ไม่ว่าเธอแสดงความมั่นใจมากเท่าไหร่ สลิ่มทั้งหลายก็ไม่สบายใจเท่านั้น
<chuckles>
เวลานี้มีสลิ่มจำนวนไม่น้อยไม่ได้คิดเหมือนพี่ เพราะพี่คิดว่าเรื่องถุงขนมเป็นข่าวลือ
อืม
แต่มีสลิ่มจำนวนมากเชื่อว่าเป็นข่าวจริง
เชื่อนะอาจารย์อืม
เขาเชื่อ
ครับ
โอ้ยเขาพูดกันเป็นตุเป็นตะว่าไปรับขนมกันที่อินเดียนู่น
<coughs> ครับ
แล้วก็จำนวนก็เป็น5คนไป4คนไม่ไปก็เลยกลายเป็น 5-4
อ๋อ
แล้วคนที่ทำอินโฟกราฟิกก็กล้ามากนะ
<coughs>
เอารูปท่านเหล่านั้นมาติ๊กถูกติ๊กผิดด้วยนะ
<laughs> ใช่แล้ว หมดกันเลย
กล้ามากเลยอ่ะโท่ง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเรื่องถุงขนมมันเป็นจริงเนี่ย ประชาชนก็เอวังแหละล่ะโต้ง
อืมครับ
เราจะเหลืออะไรให้พอจะพึ่งได้ล่ะ เวลานี้เราก็ไม่พึ่งไม่เชื่อบริหารไปแล้ว
อืม
คือรัฐบาล เราไม่เชื่อนิติบัญญัติไปแล้ว เพราะเรารู้ว่าทำตัวเป็นริ้วล้อของรัฐบาล
ครับ
สิ่งที่เราพอจะเชื่อได้อยู่ในตอนนี้ก็คือตุลาการ
อืม
กระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าเกิดมีคนในกระบวนการยุติธรรม พร้อมจะเป็นผีรับจ้างโม่แป้งอ่ะ
<chuckles>
โดยไม่คิดถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรมเนี่ย แล้วประชาชนจะเหลืออะไรเป็นที่พึ่งล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ เวลาศาลท่านอ่านคำวินิจฉัย ไม่ว่าจะรอดหรือไม่รอดยังไงก็ตาม
ครับ
ขอให้ประชาชน ฟังรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนชัดเจน
อืม
อย่าไปสนใจแต่ว่าเขาวินิจฉัยให้เธอรอดหรือไม่รอดเท่านั้น
ครับ
แล้วก็เอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง